มินแลนด์ Channel มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็เป็น EP ที่เท่าไหร่ของวันละมินก็จำไม่ได้นะคะแต่เป็น EP ที่ 233 นะคะ ก็ตอนนี้นะคะเป็นตอนที่ 695 นั่นเองเนาะตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะคะ ทุกคนกลับมาได้ตามปกติแล้วนะคะ ก็อาจจะมีเสียงอะไรเล็กน้อยแล้วเข้าไปรบกวนนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยยังไงเดี๋ยวตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมทุกท่านเรากลับมาฟังฮันเซนกันต่อเลยนะคะ กับ Super God ยีนค่ะ ตระกูลซินมีข้อเสนอให้กับหานเซินมากมาย ในที่สุดหานเซินก็เลือกหินดิบโลหะแซด โดยปกติแล้วแร่โลหะแซดจะมีสารเจือปนอยู่มากมาย แร่โลหะแซด 1,000 กรัม จะสามารถนำมาสกัดเป็นโลหะแซดบริสุทธิ์ได้แค่ 5 กรัมเท่านั้น โลหะแซดที่สกัดออกมาได้จะมีความแข็งก็จริง แต่มันก็เปราะมาก การจะนำมันมาทำเป็นอาวุธทั้งแบบนั้นเลยเป็นเรื่องที่ยากและไม่มีประสิทธิภาพ การสกัดโลหะแซดมีขั้นตอนและวิธีการที่ยุ่งยากกว่าการสกัดโลหะทั่วๆไป หลังจากนั้นการจะนำมันไปทำอาวุธจะต้องเอามันไปผสมกับโลหะอื่นๆ ในสัดส่วนที่พอเหมาะถึงจะได้อาวุธที่มีความแข็งแล้วก็ทนทาน แต่ภายในแร่โลหะแซดก็มักจะมีโลหะแซดที่มีความหนาแน่นสูงอยู่ภายใน มันถูกเรียกว่าหินดิบโลหะแซด ไม่มีใครรู้ว่าหินดิบโลหะแซดเกิดขึ้นมาได้ยังไง แต่โดยปกติขนาดของมันจะใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งเล็กน้อย ส่วนประกอบหลักๆของมันจะเป็นโลหะแซด 50% แต่ก็มีบางก้อนที่มีโลหะแซดอยู่มากถึง 90% หินดิบโลหะแซดไม่ใช่แค่แข็งอย่างเดียวเท่านั้น แต่มันยังมีความยืดหยุ่นด้วย พวกมันจึงเหมาะที่จะเอามาทำเป็นอาวุธมาก แต่ปัญหาใหญ่ๆของมันก็คือมันแข็งจนไม่สามารถนำมาหลอมและขึ้นรูปได้ ทางเดียวที่จะนำมันมาทำเป็นอาวุธได้ก็คือต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูง อย่างแสงเลเซอร์เป็นตัวเจียระไน โดยปกติแล้ว หินดิบโลหะแซดมักจะถูกนำมาทำเป็นกระสุนปืน แต่ปืนเป็นสิ่งที่ไม่สามารถนำไปใช้ใน God Sanctuary ได้ ดังนั้นเลยไม่มีคนเอาหินดิบโลหะแซดไปใช้ประโยชน์ใน God Sanctuary ตระกูลซินครอบครองเหมืองโลหะแซดหลายแห่ง พวกเขามีหินดิบโลหะแซดมากมาย มีอันที่ใหญ่กว่าปกติอยู่จำนวนไม่น้อย หินดิบโลหะแซดชั้นดีนั้นจะมีโลหะแซดหนาแน่นสูงถึง 90% หินพวกนี้จะใหญ่กว่าหินปกติและเอาไปเจียระไนได้ง่ายกว่าด้วย ในตอนที่ฮันเซนเห็นหินดิบโลหะแซดเขาก็คิดถึงหน้าไม้นกยูงทันที หินพวกนี้มีความหนาแค่ประมาณนิ้วมือ มันจึงไม่สามารถเอาไปทำมีดหรือดาบได้ แต่ฮันเซนคิดว่ามันน่าจะเป็นวัสดุที่เหมาะกับการเอาไปทำเป็นหัวธนูอย่างมาก ถ้าเขามีลูกธนูชั้นดีใช้ตลอดจะเป็นอะไรที่วิเศษมากๆ เมื่อฮันเซนเลือกหินดิบโลหะแซดตระกูลซินก็สัญญาด้วยว่าพวกเขาจะช่วยสร้างลูกธนูให้ การสกัดและการเจียระไนหินดิบโลหะแซดเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก และต้องใช้เทคโนโลยีชั้นสูง มันต้องใช้เวลานานกว่าที่จะเสร็จสมบูรณ์ ดังนั้นหานเซินจึงต้องรอสักระยะกว่าที่เขาจะได้ลูกธนู ตระกูลซินประมาณไว้ว่าน่าจะใช้เวลาเกือบเกือบครึ่งเดือน กว่าที่พวกเขาจะทำลูกธนูเสร็จสักหนึ่งดอก ดังนั้นตระกูลซินจะมอบลูกธนูให้กับหานเซินได้เดือนละ2ดอก หานเซินก็เข้าใจเรื่องนั้นดี เพราะหินดิบโลหะแซดมันแข็งมากๆ มันไม่มีปฏิกิริยากับความร้อน การเจียระไนด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงจะต้องใช้เวลามาก หานเซินอยากจะได้ลูกธนูใหม่ไวๆ มันทำจากหินดิบโลหะแซดคุณภาพสูง ที่มีโลหะแซดความหนาแน่นสูงถึง 90% มันน่าจะเป็นลูกธนูที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำขึ้นมาได้แล้ว ซึ่งมันก็ไม่น่าจะด้อยไปกว่าขนของอีกาเลย แม้มันจะดีพอๆกัน แต่ขนอีกาก็ไม่สามารถนำออกมาใช้นอก God Sanctuary ได้ แต่ทว่าลูกธนูโลหะแซดสามารถเอาไปใช้ได้ทุกที่ หลังจากที่ฮันเซนเสร็จธุระเรื่องนี้เขาก็กลับเข้าไปในเมืองเทพธิดาแบบเงียบๆ จากนั้นเขาก็กลับไปหาข้อมูลที่สหพันธ์ดวงดาวต่อ เขาต้องการหาข้อมูลของมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดรุ่น2 หาน นายจะลงแข่งการประลองศักดิ์สิทธิ์ไหม ถังเตียงเลี่ยวพูดอย่างตื่นเต้นหลังจากที่โทรมาหาหานเซิน ไม่อะฉันคิดว่ามันเสียเวลาเปล่า หานเซินยิ้ม ทำไมถึงไม่ลงเล่า นายควรจะลงเพราะนายมีสัตว์เลี้ยงสุดโหด นายมีโอกาสที่จะติด1 ใน 10และได้เป็นบุตรแห่งพระเจ้าคนแรกในประวัติศาสตร์ของมนุษย์นะ นายเป็นความหวังของมนุษยชาติ ถังเตียงเลี่ยวพูด สัตว์เลี้ยงของฉันน่ะแข็งแกร่งมากก็จริง แต่ถ้าต้องไปเจอกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าฉัน ฉันก็อาจจะถูกฆ่าได้ ทำไมฉันต้องไปเสี่ยงด้วยล่ะ หานเซินยักไหล่ ที่นายพูดมามันก็มีเหตุผลนะ แต่ถ้านายไม่ลงแข่ง งั้นครั้งนี้ก็การันตีได้เลยว่ามนุษย์จะพ่ายแพ้อีกครั้ง พวกเราไม่มีโอกาสที่จะติด1 ใน 10ได้สักคนเลย นี่มันก็เป็นเวลากว่าศตวรรษแล้ว ตลอดเวลาที่ผ่านมาคนที่ติด1 ใน 10ก็มีแต่สปิริต เฮ้อ เป็นเรื่องที่ขายหน้ามาก ทางเตียงเลี้ยวพูดแบบเซ็งๆ มันก็คงจะต้องเป็นแบบนั้นแหละ ถ้าพวกเรายังไม่สามารถเก็บ Geno Point ขั้นสุดยอดได้เต็ม พวกเราก็คงจะสู้พวกมันไม่ได้อยู่แล้ว ฮันเซนยิ้ม เรื่องนั้นมันยากนายก็รู้นี่ ตอนนี้ผนึกพลังชีวิตที่ค้นพบใน God Sanctuary เขต1ก็ยังหาวิธีกินมันไม่ได้เลย ซึ่งมันก็เหมือนกับของเขต2มันคงต้องใช้เวลาอีกนาน กว่าที่มนุษย์จะเริ่มเก็บ Geno Point ขั้นสุดยอดได้ ทางเตียงเลี่ยวพูดและเขาก็ดูหดหู่มาก มีความหวังเข้าไว้ มันอาจจะไม่นานอย่างที่คิดก็ได้ เพราะฉันก็อยากจะเป็นผู้เป็นเลิศให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เหมือนกัน ฮันเซนพูด นายมีโชคที่สุดยอดมาก ด้วยสัตว์เลี้ยงระดับนั้น นายคงจะสู้กับพวกมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดได้สบาย ครั้งหน้าอย่าลืมพวกเราละกัน ไม่ว่าตระกูลซินจะเสนออะไรให้กับนาย ตระกูลถังก็จะให้ไม่น้อยมากกว่าเช่นกัน ถังเตียงลิ่วพูด เอาไว้ถ้าฉันฆ่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดได้อีกตัวเมื่อไหร่ เราก็ค่อยมาพูดกันเรื่องนี้ก็แล้วกันนะ ส่วนเรื่องสัตว์เลี้ยงน่ะ นายก็น่าจะเข้าใจว่ามันเป็นแค่สัตว์เลี้ยง ถ้าเจ้านายมันอ่อนแอ มันก็ยังอันตรายอยู่ดีในการล่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอด ถ้าจะพึ่งความแข็งแกร่งของสัตว์เลี้ยงอย่างเดียวอ่ะมันเสี่ยงเกินไป หานเซินพูด หลังจากคุยกับถังเตียงลิ่วเสร็จก็มีอีกหลายคนที่ติดต่อมาหาเขา พวกเขาส่วนมากก็สงสัยกันว่าหานเซินจะลงแข่งการประลองศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า ดูเหมือนหลายๆคนอยากจะให้เขาลงแข่งมาก มนุษย์ทุกคนอยากจะเห็นหานเซินกลายเป็นบุตรแห่งพระเจ้า เพื่อกู้ชื่อให้กับมนุษย์บ้าง แต่หานเซินก็บอกทุกคนไปแล้วว่าเขาจะไม่เข้าร่วมการแข่งขัน มีสายตาของคนจำนวนมากจับจ้องเขาอยู่ ซึ่งเขาไม่ต้องการให้คนอื่นเห็นความสามารถจริงๆของเขา หลายๆคนยังไม่เชื่อว่าหานเซินจะไม่ลงแข่งจริงๆ ช่วงนี้หานเซินเลยใช้เวลาส่วนมากอยู่ในสหพันธ์ดวงดาว และในเมืองเทพธิดาเป็นส่วนใหญ่ เขาต้องการทำให้ทุกคนเชื่อว่าเขาจะไม่ออกไปไหนทั้งนั้น คนที่มาจับตาดูเขาจะได้รู้ว่าเขาไม่ได้ลงทะเบียนเข้าแข่ง และเมื่อการรับสมัครปิดลง คนอื่นๆจะได้เข้าใจสักที ว่าเขาไม่ได้ลงแข่งจริงๆ หวังว่าเราจะได้เป็นบุตรแห่งพระเจ้าจริงๆนะ เพราะว่ามีโอกาสไม่น้อยเลยที่รางวัลจะเป็นสปิริตขั้นสุดยอด หานเซินให้วิญญาณอสูรบีเทิลไนท์อยู่ในเมืองในขณะที่เขาแอบออกมาข้างนอก การลงทะเบียนในฐานะดอลลาร์เป็นทางเดียวที่เขาจะใช้ฝีมือจริงๆได้ ถึงเขาจะโชว์เทพเต็มที่คนก็จะคิดกันว่าดอลลาร์คือคนเดียวที่เก็บ Geno Point ขั้นสุดยอดได้ คนจะได้เลิกจับตาดูแต่หานเซินสักที แต่ยังเหลืออีกหลายวันก่อนที่การประลองศักดิ์สิทธิ์จะเริ่มต้นขึ้น ตอนนี้คนส่วนใหญ่จะใช้เวลาในการเดินทางไปหาเมืองที่เหมาะกับการลงสมัครมากที่สุด แต่หานเซินไม่ต้องสนใจเรื่องนี้เลย เขาคือมนุษย์คนเดียวในปราสาทคริสตัล เขาสามารถใช้เวลานี้ในการออกล่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดรุ่น2ได้ หานเซินอ่านข้อมูลมามากมาย ในที่สุดเขาก็เจอข้อมูลที่น่าสนใจ มีผู้วิวัฒนาการโพสต์ข้อมูลที่ทำให้หานเซินเชื่อว่าเขาอาจจะไปเจอกับมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดรุ่น2มา มอนสเตอร์ขั้นสุดยอดตัวนั้นอยู่แถวแถวภูเขาปีศาจ ซึ่งมันก็ไม่ได้ไกลจากจุดที่เขาอยู่มากนัก ดังนั้นหานเซินก็เลยตัดสินใจไปดูแถวๆนั้น ถ้ามันเป็นมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดที่อยู่ตัวเดียวนี่ก็น่าจะเป็นโอกาสของเขา หานเซินทิ้งจิ้งจอกสีเงินไว้กับร่างดอปเพลแกงเกอร์เพื่อเพิ่มความแนบเนียน อีกเหตุผลก็คือเขาต้องการจะออกล่าในภูเขาปีศาจคนเดียวด้วย แค่มีอาร์คแองเจิลอยู่ด้วยหานเซินก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว เขาต้องการใช้โอกาสนี้ล่ามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยเลย เพื่อเก็บ Geno Point เลือดศักดิ์สิทธิ์ให้เต็ม หานเซินล่ามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ในทะเลมามากมาย แต่เพราะขนาดของพวกมันใหญ่มาก การจะกินพวกมันให้หมดจึงต้องใช้เวลานาน ผลที่ได้ก็คือหานเซินเก็บจีโนพอยต์เลือดศักดิ์สิทธิ์ได้ค่อนข้างช้า ภูเขาปีศาจเป็นที่อยู่อาศัยของมอนสเตอร์หลากหลายชนิด หลังจากขึ้นภูเขามาได้ไม่นาน เขาก็เห็นลิงกอริลลาขนาดใหญ่หลายตัว ในบรรดาพวกมันมีตัวที่เป็นระดับกลายพันธุ์อยู่ด้วย แต่มีใครบางคนกำลังต่อสู้กับฝูงกอริลลาอยู่ ซึ่งมันทำให้เขาประหลาดใจมาก เขาไม่คิดว่าจะมีใครกล้ามาล่ามอนสเตอร์ที่ภูเขาปีศาจ และเมื่อหานเซินเดินเข้าไปดูใกล้ๆ เขาก็เห็นว่าคนคนนั้นคือฟิลิป มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ใกล้ๆเขาด้วย พวกกอริลลาสีดำไม่สามารถเอาชนะฟิลิปได้ พวกมันนอนตายกันเกลื่อน แม้แต่ตัวที่เป็นระดับกลายพันธุ์ก็ไม่สามารถทนการโจมตีหลายครั้งติดต่อกันของฟิลิปได้ เขาดูเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งเลยทีเดียว ฟิลิป คุณยอดเยี่ยมที่สุดเลยอ่ะ คุณแข็งแกร่งแล้วก็หล่อมากๆด้วย ผู้หญิงคนนั้นเอามือวางไว้บริเวณหน้าอกของตัวเองในขณะที่พูดชื่นชมฟิลิป เธอมีหน้าอกที่ขนาดใหญ่ ขายาวและยังดูอายุน้อยอยู่ด้วย เสียงของเธอค่อนข้างสูง เสียงชื่นชมของเธอเหมือนเป็นการเติมเชื้อเพลิงให้กับฟิลิป ฟิลิปกวัดแกว่งอาวุธรวดเร็วและรุนแรงขึ้น ดาบในมือของเขากำลังเต้นระบำ หานเซินเห็นว่ามันไม่น่าจะมีอะไรเขาก็เลยเตรียมที่จะเดินไปที่อื่น แต่ในขณะที่เขากำลังเดินออกไป เขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงพูดอะไรบางอย่างกับฟิลิป ฟิลิป คุณเก่งมากเลยนะ แต่มอนสเตอร์พวกนี้คนละระดับกับคุณน่ะ พวกเราจะไปหามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ล่ากันดีกว่านะ เมื่อหานเซินได้ยินแบบนั้นมันก็ทำให้เขาแอบขำ ฟิลิปคงไม่โง่พอที่จะเอาตัวเข้าไปเสี่ยงอันตราย ตอนนี้พวกเขาอยู่บริเวณขอบๆของภูเขาปีศาจ จุดที่พวกเขาอยู่จะไม่มีมอนสเตอร์ที่เป็นอันตราย ฟิลิปคงไม่ไร้เดียงสาถึงขนาดพาผู้หญิงคนนี้เข้าไปล่ามอนสเตอร์ในภูเขาลึก การหามอนสเตอร์ในภูเขานั้นไม่ยาก แต่การจะกลับมาแบบอวัยวะครบ 32 เป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับพวกเขา แต่นี่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับหานเซิน ดังนั้นเขาเลยเดินต่อไป หลังจากที่ปีนขึ้นไปบนสันเขา เขาก็พบหุบเขาลึกอยู่ด้านหน้า หุบเขาแห่งนี้เต็มไปด้วยพุ่มไม้และหญ้า ภายในหญ้าแต่ละกอก็จะมีดอกไม้สีชมพูอยู่เป็นจำนวนมาก มีผีเสื้อหลายตัวกำลังบินไปรอบๆอย่างนุ่มนวล ทำให้สถานที่นี้ดูงดงามมาก แต่สิ่งที่หานเซินเห็นมันอยู่ในเขตพื้นที่อันตราย แม้ผีเสื้อจะดูสวยก็จริง แต่พวกมันก็เป็นมอนสเตอร์ที่ดุร้าย แค่ดูจากภายนอกยังบอกอะไรไม่ได้มาก ดังนั้นหานเซินเลยสังเกตจากภายใน เขาเห็นพลังชีวิตที่ทรงพลังอยู่ภายในตัวของพวกมัน พวกมันไม่ใช่มอนสเตอร์ระดับล่าง อย่างน้อยๆพวกมันต้องเป็นมอนสเตอร์ระดับกลายพันธุ์แน่ หานเซินเห็นผีเสื้อจากระยะไกล หุบเขาลึกแห่งนี้มีระยะทางที่ยาว มันเต็มไปด้วยหญ้ายาวๆที่เหมือนกับหญ้าแฝก บริเวณนั้นมีผีเสื้อเป็นจำนวนมาก มันเป็นภาพที่เหมือนกับเปลวไฟกำลังลุกไหม้ไม่มีผิด พวกมันเป็นผีเสื้อที่ตัวใหญ่กว่าปกติ แต่กระนั้นพวกมันก็ยังดูอ่อนแอและบอบบาง ฟิลิป ดูสิ มีบางคนอยู่ตรงนั้นน่ะ ขณะที่หานเซินกำลังชมวิวในหุบเขาอยู่ เขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงดังขึ้นมา หานเซินหันกลับไปดูแล้วเขาก็เห็นฟิลิปเดินมาพร้อมกับสาวหน้าอกใหญ่ หานเซินขมวดคิ้วทันที ฟิลิปคือหนึ่งในผู้นำของทุ่งน้ำแข็ง เขาดูแลกองกำลังฟิลิปอยู่ เขาไม่ใช่คนโง่ ซึ่งมันทำให้หานเซินประหลาดใจ ที่เห็นเขาพาผู้หญิงที่ดูจะเป็นมือใหม่มาล่าที่ภูเขาปีศาจ ฟิลิปไม่รู้ว่าเขาคือหานเซินเพราะหานเซินใส่ชุดเกราะสีทองอยู่ เพื่อนนายชื่ออะไร ฟิลิปถาม ชุดเกราะสีทองมีอยู่มากมายใน God Sanctuary เขต2ดังนั้นคนที่สวมชุดเกราะสีทองก็ไม่ได้แปลกอะไร ซึ่งต่างจาก God Sanctuary เขต1ที่ใครเห็นคนสวมชุดเกราะทอง ก็คิดว่าเป็นดอลลาร์
มีอะไรเหรอ
หานเซินไม่ตอบคำถามของฟิลิป
ถ้านายต้องการจะมาล่าที่ภูเขาแห่งนี้บางทีพวกเราควรจะมาร่วมทีมกันไหม พวกเราจะได้คอยระวังหลังให้กัน
ฟิลิปพูด
ขอโทษด้วยนะ แต่ฉันอยากจะเดินทางคนเดียวมากกว่า
หานเซินตอบอย่างเยือกเย็น เมื่อผู้หญิงได้ยินที่เขาพูดเธอก็ดูจะไม่ค่อยพอใจ นายมันซื่อบื้อมาก ฟิลิปคือคนที่เชี่ยวชาญพื้นที่แถวนี้ เขาคือหนึ่งในผู้ครองทุ่งน้ำแข็ง และเขาก็ดูแลกองกำลังฟิลิปอยู่ด้วย เขาแค่ต้องการจะช่วยนาย แค่นี้ยังไม่รู้อีกเหรอ
งั้นก็ขอบคุณนะ แต่ไม่ต้องดีกว่า ฉันดูแลตัวเองได้
หานเซินไม่สนใจจะร่วมทางกับฟิลิป เนื่องจากมีผู้หญิงคนนี้อยู่ด้วย <laughs> ชายคนนั้นไม่รู้อะไรเอาซะเลย งั้นไม่ต้องไปสนใจเขาหรอก พวกเราไปกันดีกว่า ผู้หญิงควงแขนของฟิลิป พวกเขาเตรียมจะเดินทางไปในหุบเขา ฟิลิปดูจะอึดอัดกับสถานการณ์ในตอนนี้ เขาทำหน้าเครียดเล็กน้อย จากนั้นเขาก็พูด
สวีเวียน ภูเขาปีศาจนี่มันอันตรายมากนะ ถ้าพวกเราไปกันสองคนฉันก็กลัวว่าอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นได้ ขอเวลาแป๊บ ฉันจะลองดูอีกทีว่าจะโน้มน้าวเขาได้ไหม
ฟิลิปดึงผู้หญิงคนนั้นไปด้านหลัง จากนั้นเขาก็เข้าไปใกล้ๆหานเซิน เขากระซิบกับหานเซิน
เพื่อน พวกเรามาเจอกันที่นี่คงจะเป็นเพราะโชคชะตาแน่ ทำไมพวกเราไม่ไปด้วยกันล่ะ
หลังจากฟิลิปพูดแบบนั้นเขาก็ลดเสียงลงมาอีก ตอนนี้เสียงของเขาเบามากจนแทบจะไม่ได้ยิน
เพื่อนช่วยอะไรฉันสักอย่างได้ไหม ฉันจะให้วิญญาณอสูรกลายพันธุ์นายสองดวงเลย จะให้ช่วยอะไรล่ะ
ฮันเซนถาม
แกล้งทำเป็นมีปากมีเสียงกันจนเกิดการต่อสู้ หลังจากนั้นนายก็วิ่งหนีออกจากภูเขาแห่งนี้ แล้วฉันก็จะวิ่งไล่นายไป นั่นเป็นทั้งหมดที่นายต้องทำ เดี๋ยวฉันจะโอนวิญญาณอสูรกลายพันธุ์ให้นายก่อนหนึ่งดวง ส่วนอีกดวงไว้จบงานแล้วมารับจากฉันได้ที่เมืองฟิลิป นายคงเคยได้ยินชื่อฟิลิปใช่ไหม
ฟิลิปพูดด้วยเสียงที่เบาที่สุด
ให้วิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์ฉันสองดวงสิ แล้วฉันจะลองคิดดู
ฮันเซนเข้าใจดีว่าฟิลิปต้องการจะทำอะไร เขาต้องการจะหาเรื่องที่จะพาผู้หญิงคนนี้ออกไปจากภูเขาปีศาจแบบเนียนๆ โดยที่ไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกแย่มาก
ฮะ เพื่อน นี่นายจะปล้นกันกลางวันแสกๆแบบนี้เลยเหรอ ฉันแค่ขอให้นายช่วยเล่นละครหน่อยเดียวเอง วิญญาณอสูรกลายพันธุ์สองดวงนี้ถือว่ามากแล้วนะ
ฟิลิปขมวดคิ้ว
ตามปกตินะมันก็ใช่ มันเป็นข้อเสนอที่ไม่เลวเลย แต่พอดีวันนี้ฉันมีงานสำคัญต้องทำนะสิ เวลานะมันมีค่ามากสำหรับฉัน ดังนั้นราคาก็คือวิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์สองดวง
ฮันเซนตอบ
น้องชาย วิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์สองดวงนะมันแพงเกินไป
ฟิลิปยังคงขมวดคิ้ว
งั้นก็โอเค ฉันมีอีกทางเลือกที่จะทำให้นายได้ในสิ่งที่ต้องการ และนายก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมากด้วย
ฮันเซนยิ้ม
มันจะมีวิธีอะไร
ฟิลิปมองฮันเซนด้วยความสับสน
มันง่ายมาก
เมื่อฮันเซนพูดจบเขาก็เคลื่อนไหวทันที เขาไปปรากฏตัวต่อหน้าผู้หญิงคนนั้นในพริบตา ผู้หญิงช็อกในทันที เธอเตรียมที่จะกรีดร้อง แต่ก่อนที่เธอจะทำได้ ฮันเซนก็ใช้ฝ่ามือฟันไปที่หลังคอของเธอทำให้เธอสลบไป
แค่นี้เองเห็นไหมนายไม่เห็นจะต้องลงทุนอะไรเลย ตอนนี้นายก็แกล้งทำเป็นพาเธอกลับไป แล้วบอกว่านายช่วยชีวิตเธอไว้แค่นั้นเอง
ฮันเซนส่งผู้หญิงที่หมดสติให้กับฟิลิป จากนั้นเขาก็เดินหนีออกมา
เพื่อน นายยังไปไม่ได้ ตอนนี้นายเจอปัญหาใหญ่เข้าแล้ว
เมื่อฟิลิปรับผู้หญิงที่หมดสติมา สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปในทันที
นี่ฉันพยายามจะช่วยนายอยู่เนี่ยเพื่อน
ฮันเซนยิ้มให้ฟิลิป แต่สีหน้าฟิลิปดูไม่ค่อยดีเลย เขาพูด
ฉันต้องการพาเธอออกไปจากภูเขาปีศาจ จริงๆแล้วฉันไม่ได้สนใจในตัวผู้หญิงคนนี้เลย แต่หลังจากที่นายลงมือไปแล้ว และนายไม่อยู่ตรงนี้ตอนที่เธอตื่นมา ฉันต้องแย่แน่ นายคิดจะจับตัวฉันให้เธออย่างนั้นเหรอ
ฮันเซนถามฟิลิป
แน่นอนว่าไม่ ยังไงนายก็เพิ่งจะช่วยฉันไว้
ฟิลิปกัดฟันและพูดต่อ
นายควรรีบไปตอนนี้เลย แล้วอย่าเล่าเรื่องที่พวกเราพบกันในวันนี้ให้ใครฟังเด็ดขาด และนายต้องหลีกเลี่ยงการเจอกับผู้หญิงคนนี้ในอนาคตด้วย
ฮันเซนยักไหล่ จากนั้นเขาก็เดินไปที่หุบเขา จริงๆที่ช่วยฟิลิปก็เพราะฟิลิปเป็นส่วนหนึ่งของเมืองเทพธิดา ฮันเซนไม่คิดว่าจะเกิดปัญหาอะไรตามมา การที่เขาหวังดีอาจจะนำผลลัพธ์แย่ๆมาก็ได้ ฟิลิปอุ้มผู้หญิงคนนั้นและเดินออกไป เขาตั้งใจจะออกจากภูเขาปีศาจ แต่หลังจากเดินไปได้ไม่กี่ก้าวเขาก็หยุด เขาหันกลับไปมองฮันเซนที่กำลังเดินเข้าไปในหุบเขา อยู่ๆเขาก็เกิดอยากรู้อยากเห็นขึ้นมา ใครก็ตามที่ต้องการเข้าไปในพื้นที่อันตรายแบบนั้นด้วยตัวคนเดียวจะต้องแข็งแกร่งมากแน่ๆ ซึ่งมันทำให้ฟิลิปอยากจะรู้ถึงความแข็งแกร่งจริงๆของคนคนนี้ เมื่อหานเซินเข้าไปในหุบเขา ผีเสื้อจำนวนมากก็กระพือปีกอย่างบ้าคลั่งและพุ่งตรงมาที่เขาจากทุกทิศทาง ฟิลิปรู้ดีว่าผีเสื้อพวกนี้มีบางตัวเป็นระดับกลายพันธุ์ด้วย ชายในชุดเกราะทอง เดินตรงเข้าไปโดยไม่ลังเล เขาเดินต่อไปโดยไม่สนใจพวกผีเสื้อที่กำลังโจมตีชุดเกราะของเขา มันน่าแปลกที่เขาปล่อยให้พวกผีเสื้อมาถึงตัวได้ ฟิลิปช็อกและอ้าปากค้างอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ผีเสื้อพวกนี้มีพิษ ยิ่งกว่านั้นพวกมันยังเป็นมอนสเตอร์ระดับกลายพันธุ์ ถ้าใครก็ตามถูกพวกมันกัดหรือแค่สัมผัสโดนตัว มันก็อาจจะถูกพิษของมันได้ ถ้าเป็นฟิลิป เขาจะไม่กล้าเข้าไปในหุบเขาที่มีผีเสื้อแบบนั้น แต่ชายคนนั้นกลับเข้าไปข้างใน เขาไม่ได้สนใจผีเสื้อรอบๆตัวเลย เขาปล่อยให้มันเกาะและบินไปรอบๆตัวเอง แต่ผีเสื้อก็ไม่สามารถผ่านชุดเกราะของเขาไปได้ มันเป็นภาพที่ค่อนข้างน่าช็อก ทันใดนั้นอยู่ๆก็มีแสงออกมาจากคุ้มไม้ ผีเสื้อสีขาวปรากฏตัวออกมา มันเข้าไปใกล้ชายในชุดเกราะทอง นี่ทำให้ฟิลิปช็อกมากและเขารีบตะโกน
ระวังนะ ผีเสื้อตัวนั้นเป็นระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ ถ้านายถูกพิษของมันเข้าร่างกายจะเน่าเปื่อย นายจะไม่เหลืออะไรแม้แต่กระดูกนะ
ชายคนนั้นเหมือนจะได้ยินสิ่งที่ฟิลิปพูด เขาหันกลับมาพยักหน้าให้ฟิลิป ส่วนผีเสื้อเลือดศักดิ์สิทธิ์ก็บินตรงมาที่เขาเรียบร้อยแล้ว ผีเสื้อตัวนี้เป็นมอนสเตอร์ที่ค่อนข้างมีชื่อในแถบนี้ แม้แต่ยอดฝีมือที่มีความเร็วสูงยังลำบากในการจะโจมตีให้โดนผีเสื้อตัวนี้ ผีเสื้อสีขาวกำลังจะบินถึงตัวชายในชุดเกราะทอง แต่ชายคนนั้นก็ยกมือขวาขึ้นมาอย่างรวดเร็ว จากนั้นเขาก็จับผีเสื้อสีขาวด้วยนิ้วสองนิ้ว ผีเสื้อสีขาวพยายามกระพือปีกอย่างหนัก เพื่อที่จะหนีออกจากนิ้วของเขาให้ได้ แต่นิ้วของชายคนนั้นก็ทรงพลังมาก ไม่ว่ามันจะดิ้นรนแค่ไหน มันก็ไม่สามารถหนีไปได้เลย ชายคนนั้นกำมือ ผีเสื้อสีขาวที่น่ากลัวถูกมือของเขาบดขยี้ มีเลือดไหลออกมาจากมือของเขา ผีเสื้อสีขาวที่น่ากลัวตายในพริบตา โดยที่ชายคนนั้นไม่ได้โดนพิษเลย เขาเดินต่อไปในหุบเขาขณะที่ร่างกายของเขามีผีเสื้อจำนวนมากบินอยู่รอบๆ อย่างไรก็ตามเขาก็ปล่อยให้มันบินติดตัวและเกาะบนตัวเขาโดยไม่สนใจ
หรือว่าชายคนนี้จะเป็นดอลลาร์
เมื่อชายสวมชุดเกราะสีทองเดินหายลับตาไปฟิลิปก็ได้สติกลับมา ความคิดนี้แล่นเข้ามาในหัวของเขา มันช่วยไม่ได้จริงๆที่เขาจะพูดแบบนี้ออกมา แต่ชายคนนั้นก็เดินไปไกลแล้ว มันสายเกินไปที่ฟิลิปจะไปถาม เขาได้แต่พูดกับตัวเอง
บ้าเอ้ย เราน่าจะถามชื่อเขาไว้ก่อน บางทีเขาอาจจะเป็นดอลลาร์จริงๆก็ได้
เหตุผลที่ฟิลิปไม่กล้าถามชื่อหานเซินแบบจริงๆจังๆ ก็เพราะเขาต้องการปกป้องหานเซิน ถ้าสวีเวียนถามเขาตอนที่ตื่นขึ้นมา เขาจะได้บอกเธอไปว่าเขาไม่รู้ แบบนี้เขาจะได้ปกป้องหานเซินด้วย แล้วก็ไม่ต้องโกหกเธอด้วย เขาไม่แม้แต่จะเห็นหน้าของคนคนนั้น ดังนั้นเบาะแสที่เธอจะตามตัวหานเซินได้มีน้อยมาก แต่ตอนนี้ฟิลิปกลับเสียใจกับการตัดสินใจของเขา เขาชอบดูการต่อสู้ของดอลล่าร์มาก เขาฝันเอาไว้ว่าสักวันจะได้พบดอลล่าร์ คนที่เขาเพิ่งเจอมีโอกาสเป็นดอลล่าร์สูงมาก ถ้าเขาปล่อยให้โอกาสแบบนี้ผ่านไป เขาอาจจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต แม้เขาต้องการจะตามหานเซินเข้าไปในหุบเขาลึก และถามว่าเขาคือดอลล่าร์หรือเปล่า แต่เมื่อเห็นซุยเยี่ยนนอนหมดสติอยู่ในอ้อมแขน เขาก็ต้องล้มเลิกความคิดนั้นไป เขาไม่กล้าเข้าไปในสถานที่ที่อันตรายแบบนั้นโดยที่กำลังอุ้มผู้หญิงนอนหมดสติ ตอนนี้หานเซินมีความสุขมาก เขาขยี้ผีเสื้อสีขาวตายคามือ แล้วเขาก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคย ผีเสื้อปีศาจขาวเลือดศักดิ์สิทธิ์ถูกฆ่า ไม่ได้รับวิญญาณอสูร เมื่อกินเนื้อของมันคุณมีโอกาสได้รับ 0-10 จีโนพอยต์เลือดศักดิ์สิทธิ์ แม้จะไม่ได้วิญญาณอสูรแต่หานเซินก็ยังมีความสุขอยู่ดี ผีเสื้อตัวนี้มีขนาดที่เล็กมาก เขาสามารถกินมันได้ใน 1-2 คำ ซึ่งมันก็ช่วยให้เขาสามารถเพิ่มจีโนพอยต์เลือดศักดิ์สิทธิ์แบบง่ายๆ หานเซินไม่ได้กังวลเกี่ยวกับพิษของผีเสื้อเลย พิษแบบนี้ทำอะไรร่างกายของเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาฝึกวิชากายหยกและศาสตร์ตงเสวียน แต่การกินผีเสื้อดิบๆแบบนี้ดูไม่น่าจะอร่อยสักเท่าไหร่ ดังนั้นเขาเลยต้องหาสถานที่ที่เหมาะๆในหุบเขา เขาเริ่มก่อไฟแล้วเอาผีเสื้อมาทำอาหาร เขาทาน้ำมันและโรยเครื่องเทศลงไปทำให้กลิ่นของมันดูน่ากินขึ้นมาก มันไม่ต่างจากพวกแมลงทอดในสหพันธ์ดวงดาวเท่าไหร่ หานเซินอยู่ในก็อดแซงชูรี่มานานพอสมควร เขาไม่ค่อยรู้สึกอะไรกับการกินแมลงพวกนี้ เขากินผีเสื้อเข้าไปในคำเดียว รสชาติของมันนั้นก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียว หลังจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงที่บอกว่าเขาได้จีโนพอยต์เลือดศักดิ์สิทธิ์ มันทำให้เขารู้สึกว่ารสชาติของมันดีขึ้นไปอีก หลังจากกินผีเสื้อเข้าไปแล้ว จีโนพอยต์เลือดศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็เพิ่มขึ้นอีก 6 นั่นหมายความว่าเขามีจีโนพอยต์เลือดศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด 72 point แล้ว มันไม่ไกลจาก 100 สักเท่าไหร่
ถ้าเราหามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ตัวเล็กๆแบบนี้ได้บ่อยๆ ป่านนี้ก็คงจะเก็บจีโนพอยต์เต็มไปนานแล้วล่ะ
หานเซินรู้สึกเซ็งนิดๆ เขาหมดเวลากับการกินเนื้อมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่ใต้ทะเลไปมาก บางทีหานเซินต้องกินมันไปทั้งอาทิตย์ และได้จีโนพอยต์เดียวก็มี ยังดีที่พวกมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดให้ผลึกพลังชีวิตที่สามารถดูดซับได้โดยตรง ไม่เช่นนั้นถ้าต้องกินเนื้อของมัน เขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลาอีกเท่าไหร่ กว่าจะเก็บจีโนพอยต์ได้เต็ม หานเซินเก็บข้าวของและเตรียมเดินทางต่อ แต่ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากในหุบเขา เสียงมันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างปะทะกับก้อนหิน จบไปแล้วนั่นเองนะคะกับตอนนี้นะคะก็มีการสร้างตัวปลอมขึ้นมาอีกครั้งนะคะก็เป็นดอลลาร์อีกแล้วนั่นเองเบื่อมากเลยนะคะดอลลาร์มาตั้งแต่กับ Sanctuary เขต1ยันเขต2เลย นั่นก็เพราะว่าต้องการปิดบังตัวตนนั่นเองนะคะจบไปแล้วนั่นเองกับ EP นี้นะคะขอบคุณทุกท่านเลยที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดนะคะยังไงก็เอาไว้ติดตามกันต่อกับตอนหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะก่อนนะคะสวัสดีค่ะก่อนนะคะสวัสดีค่ะ